สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวสง่าฮินิวส์ รายการที่จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด ที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ วันนี้เราจะมีข่าวสารและเรื่องราวใด ๆ ที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์กันบ้าง เชิญทุกท่านติดตามรับชมไปพร้อม ๆ กันกับพวกเราได้เลยครับ
เริ่มต้นกันที่รายงานผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ 31 สิงหาคม ถึง 3 กันยายน 2563 กันเลยนะครับ ในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา มีจำนวนผู้มาติดต่อราชการณ สสค.ตราดจำนวนทั้งสิ้น 23 คน โดยเป็นการยื่นเอกสารจำนวน 17 คน พบเจ้าหน้าที่ขอคำปรึกษาจำนวน 2 คน เข้าพบเจ้าหน้าที่เพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงจำนวน 1 คน รับทราบข้อกล่าวหาชี้แจงข้อเท็จจริงจำนวน 1 คน ส่งรายงานผลการตรวจสอบระบบไฟฟ้าประจำปีจำนวน 1 คน ลูกจ้างมารับคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน 1 คน
ข่าวแรกนะครับ สสค.ตราดเข้าร่วมโครงการส่งเสริมความรู้การบังคับใช้กฎหมาย เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการตรวจแรงงาน วันที่ 31 สิงหาคม ถึง 2 กันยายน 2563 นายสุพัฒน์กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด มอบหมายให้นางเกษริน สามัญ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมโครงการส่งเสริมความรู้การบังคับใช้กฎหมาย เพื่อเพิ่มสมรรถนะในการตรวจแรงงาน ณ โรงแรมไมด้า ดอนเมือง แอร์พอร์ต แจ้งวัฒนะ กรุงเทพมหานคร โดยมีนายอนันต์ บวรนวรักษ์ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานเปิดการอบรม จำนวนผู้เข้าร่วม 200 คน
มาข่าวที่ 2 กันเลยนะครับ สสค.ตราดเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา วันที่ 1 กันยายน 2563 นะครับ นายสุพัฒน์กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด มอบหมายนายปรัชญาวันดี ตำแหน่งนิติกรชำนาญการ เฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ณ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติจัดการน้ำชุมชน ตามแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ บ้านเป็ดในหมู่ที่ 2 ตำบลห้วงน้ำขาว อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด โดยมีนายณัฐพงษ์สงวนจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด และผู้แทนส่วนราชการ เฝ้ารับเสด็จด้วย
ครับ ต่อไปเป็นข่าวที่ 3 สสค.ตราดเข้าร่วมอบรมโครงการการเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน การควบคุมภายในและการบริหารจัดการความเสี่ยง วันที่ 1 ถึง 2 กันยายน 2563 นายสุพัฒน์กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด มอบหมายให้นางนิรมลสารทรัพย์ เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน อบรมโครงการการเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน การควบคุมภายในและการบริหารจัดการความเสี่ยง โดยท่านรองณัฐพงษ์สงวนจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานในพิธีเปิด ณ ห้องประชุมตราดซิตี้ฮอลล์ โรงแรมตราดซิตี้ ผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 90 คน
ครับ ทั้งหมดนี่คือสรุปข่าวประจำสัปดาห์ของข่าวสง่าฮีนิวส์ ที่ท่านสามารถติดตามรับชมข่าวสารที่น่าสนใจ และความเคลื่อนไหวของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด ได้ทุกสัปดาห์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราจากช่องสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตราด และพบกันใหม่นะครับ สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ